สวัสดีครับ อ่ะมื้อนี้มาชมผลงานนะครับ เราจะได้กบจักตัวนะครับ พี่ๆน้องๆครับ ไต่กบจนฮอดเช้านะครับฮอดวันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้พฤษภา ครับแต้มแรกครับ กบแม่ใหญ่ครับผม แต้มแรก แต้มสอง มาลุ้นกันไปยาวๆเลยครับผม แต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มเก้า ใกล้ๆแน่เนาะน้องพี่น้องเนาะ ครับ แต้มสิบ แต้มสิบเอ็ด แต้มสิบสอง แต้มสิบสามใส่บิ๊กๆเลยครับสามตัวโล แต้มสิบสี่ แต้มสิบห้า แต้มสิบหก แต้มสิบเจ็ดอุ้ยบักนี่ครับจังเลย แต้มสิบหก แต้มสิบเจ็ด แต้มสิบแปด แต้มสิบเก้า แต้มยี่สิบ แต้มยี่สิบเอ็ด พี่น้อง ใหญ่เลย แต้มยี่สิบสองบักใหญ่เลยครับ แต้มยี่สิบสาม แต้มยี่สิบสี่ แต้มยี่สิบห้า แต้มยี่สิบหก แต้มยี่สิบเจ็ด แต้มยี่สิบแปด แต้มยี่สิบเก้า แต้มสามสิบ แต้มสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดตัวเลยนะพี่น้อง แต้มสามสิบสอง แต้มสามสิบสาม แต้มสามสิบสี่ แต้มสามสิบห้า แต้มสามสิบหก แต้มสามสิบเจ็ด แต้มสามสิบแปด อ่อนๆเลย แต้มสามสิบเก้า แต้มสี่สิบ แต้มสี่สิบเอ็ด โอ้ บักใหญ่แฮงครับตัวนี้ แต้มสี่สิบสอง โอ้ย แต้มสี่สิบสาม เอฟเอฟเลย แต้มสี่สิบสี่ แต้มสี่สิบห้า แต้มสี่สิบหก แต้มสี่สิบเจ็ด แต้มสี่สิบแปด แต้มสี่สิบเก้า แต้มห้าสิบ ห้าสิบตัวพอดีครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้นะครับ โอ้ย มึงครับนี่ ครับ ผล ผลงานใต้กบนะครับ นี่ครับ ไต่สอดแจ้ง พี่พี่น้องๆนี่ครับ ไปถึกไม้ครับ ไปถึกไม้หาไม้ดีๆเนี่ยก็ได้นะครับ นี่ครับ ครับ อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าอยากให้บ่าวเจ๋งเฮ็ดคลิปอีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องครับนี่ ครับ ไปเจอกันมื้อหน้าครับ มื้อนี้ครับ สวัสดีครับ